นี่นะครับ เส้นคอนะครับ ใต้คางลงมานี่ต้องหนาๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ลักษณะเส้นคอที่วิ่งมาจะลดกันนะครับ แบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีเหรียญที่จะมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับเขาเรียกเหรียญเนื้อนาบุญนะครับอ่าหรือทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบแปดของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับอ่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับนี่นะครับเหรียญเนื้อนาบุญนะครับหรือทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับก็ ชุดนี้นะครับมีมาแบ่งปันกัน ห้าเหรียญนะครับนี่นะครับห้าเหรียญเป็น เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลสวยๆนะครับทั้งห้าเหรียญนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีแบบเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแล้วก็ทองแดงชุบนิกเกิลแบบนี้นะครับแล้วก็ทองแดงกาไหลทองนะครับ ก็เป็นเหรียญขนาด ไม่ใหญ่มากครับเป็นเหรียญค่อนข้างอ่ากลางๆนะครับเหรียญกลางๆถ้าเทียบกับนิ้วชี้ของผมนะครับนี่ครับ ประมาณนี่นะครับ ประมาณนิ้วชี้นะครับหนึ่งข้อมือนะครับองค์กลางๆนะครับไม่ไม่ใหญ่มากนะครับนี่นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างนะครับจัดสร้างถวายโดย คุณเสงี่ยมนะครับคุณเสงี่ยมคมนามูลนะครับศิษย์สายจังหวัดโคราชนะครับสร้างถวายนะครับเพื่อให้พระอาจารย์นะครับเอาไว้แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับเจตนาการสร้างดีนะครับชื่อก็ดีนะครับเนื้อนาบุญนี่นะครับน่าเก็บน่าใช้นะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับการเช่าหาเล่นหานะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเก๊นะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้มีเก๊นะครับการเช่าหาก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ต้องดูพิมพ์หน้านะครับนี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์ต้องอบอวบใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะครับของเก๊เท่าที่พบเจอนะครับน่าจะผอมๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าต้องอบอวบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับพิมพ์หน้าพระอาจารย์นะครับ อวบๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรก็ คมชัดนะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ใช้ดูกันนะครับ เส้นคอนะครับนี่นะครับเส้นคอเส้นนี้นะครับแล้วก็ใต้คางนะครับต้องมีเส้นคอนะสองเส้นนี้วิ่งมาจรดกันนะครับ ของเก๊เท่าที่พบเจอนะครับเส้นนี้จะไม่มีนะครับเส้นคอต้องมีนะครับ นี่นะครับ เส้นคอนะครับ ใต้คางลงมานี่ต้องหนาๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ลักษณะเส้นคอที่วิ่งมาจรดกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนการพิจารณาด้านหลังก็นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับลักษณะตัวหนังสือก็ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อนาบุญ อ่านออกชัดเจนนะครับอันนี้องค์นี้ชุบนิกเกิลค่อนข้างหนานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สองห้าหนึ่งเก้านะครับดอกจันนี่คมชัดนะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับ ใต้ห่วงนี้นะครับห่วงเหรียญนี่นะครับ ห่วงเหรียญนี่คอคอห่วงเหรียญนี่หูเหรียญนะครับต้องยกขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะบางๆหน่อยนะครับ ถ้านั้นหนาตันๆไม่ยกนี่เก๋นะครับนี่นะครับต้องยกสูงขึ้นมาแล้วก็ บางๆหน่อยนะครับ คอห่วงเหรียญนะครับนี่นะครับ ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ บางๆนะครับไม่หนาไม่ตันนะครับ นี่นะครับ รอยปิ้นก็เป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ นะครับสำหรับเหรียญเนื้อนาบุญนะครับ เนื้อนาบุญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับนี่นะครับนี่มาแบ่งปันกันห้าองค์สวยๆนะครับ นี่นะครับ ทองแดงกะไหลเงินอ่ะทองแดงชุบนิกเกิลนะครับหรือกะไหลเงินนั่นแหละครับนี่นะครับ อ่า สวยๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับเหรียญ รุ่นที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเหรียญเนื้อนาบุญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ